เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่น้องไอ้สายน้องนงบัสสุขสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนเนาะสำหรับในช่วงย่ามมาแรงค่ำๆนะครับผมได้เวลาดีห้าโมงกว่าๆนะครับเพื่อนเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาเสียเบิงเลขบนนะครับมาครบสองตัวบนเนาะนะครับผมบาเลขของเฮานะครับในวันนี้สิเป็นตัวใดนะครับเนาะมาครบสองตัวบนเดือนดีเดือนยาต่อเนื่องสิบห้างวดนะครับเดี๋ยวเฮาสิให้เพื่อนๆเบิ่งสิบ สิบงวดนะครับเนาะสิบงวดย้อนสิบงวดนะครับเนาะนะครับผมเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขจักหน่อยมาเดินแบบใดนะครับงวดนี้สิได้เป็นตัวใดในสูตรนี้ได้เลขเพียงห้าตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นเลขมาครบสองตัวบนนะครับเนาะสองตัวบนสิมาอยู่ในนี่ห้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆสำหรับรายชื่อของเพื่อนๆนะครับเนาะที่เฮาอ่านให้เพื่อนๆในคลิปก่อนนี่นะครับเนาะคลิปของมื้อเช้านี่นะครับเพื่อนๆเฮากะได้อ่านไล่ซื้อของเพื่อนๆไปทั้งหมดแล้วบานที่นี่มันก็สิมีคนฝากตู้นะครับเนาะนะครับผมไล่ซื้อทั้งหมดนี่นะครับผมเฮากะสิอ่านให้นะครับผมเฮาสิบ่อ่านเดี๋ยวเพราะว่ามันหลายนะครับมันหลายมันเยอะใส่เวลาประมาณสิบกว่านาทีนะครับผมกว่าสิอ่านเบิดนะครับผมแล้วบานที่นี่เฮาสิมาเบิ่งตัวนี้นะครับเนาะ ของคุณสำรวยนี่นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่น ฝากผ่านตู้มานี่ครับเนาะนี่นะครับรายชื่อทั้งหมดนี่นะครับเพื่อนๆรายชื่อนี่คุณอ่าเรียงลงมานี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่สำหรับคุณสำรวยนะครับนี่นะครับเขาจะเขียนมาแบบนี้นะครับเนาะนะครับผม เค ที บี นี่นะครับเนาะก็คือฝากเงินผ่านเคาน์เตอร์กรุงไทยนะครับเนาะนะครับผ่านเคาน์เตอร์กรุงไทยก็คือฝากในธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ผ่านบัญชีแอปนะครับเนาะนะครับผมแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะ เค ที บี นะครับผมแต่ว่าตัวของเพิ่นเนี่ยผู้ที่ฝากเงินคือคุณสำรวยแก้วตรีวงศ์นะครับเนาะคุณสำรวยแก้วตรีวงศ์นะครับเนาะ ฝากผ่านเคาน์เตอร์กรุงไทยนะครับเนาะก็สามร้อยบาทนะครับเนาะนี่นะครับผมคุณสำรวยแก้วตรีวงศ์สามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม แล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนๆอ่าซื้ออื่นๆนะครับผมเฮากับสิบ่อ่านนะครับเพราะว่าเฮาอ่านไปในคลิปมื้อเช้านี้แล้วทั้งหมดนี่นะครับเนาะทั้งหมดนี้อ่านไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเฮาสิว่านี่เพราะว่ามันใส่เวลาโดนนะครับผมแล้วมื้อเช้านี่นะครับเราก็รวมเงินให้เพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับเนาะ สองแสนสองหมื่น เจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆเนาะใน เพื่อนๆที่ได้ร่วมทำบุญมาในคลิปมือของมือเสาร์นี่นะครับเนาะแล้วมือในมือนี้นะครับเนาะ ตั้งแต่นะครับผม ห้าโมงของหมู่ว่านนี่จนมาถึง ห้าโมงนะครับผมของมือนี้นะครับเนาะหนึ่งวันเต็มพอดีนะครับหนึ่งวันเต็มพอดีเด้อนะเพื่อนเนาะนะครับในรายชื่อของเพื่อนๆนะครับเป็นรายชื่อใหม่นะครับเนาะที่เพื่อนๆได้โอนเงินเข้ามาในมือนี้นะครับเนาะในวันนี้ตั้งแต่ห้าโมงของเมื่อวานนี้จนมาถึงห้าโมงของมื้อนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราสิอ่านรายชื่อให้เพื่อนๆนะครับเนาะว่ามีสิได้เป็นเท่าไหร่นะครับรายชื่อของห้าโมงของเมื่อวานนี้จนรายชื่อของห้าโมงของมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวเราสิอ่านชื่อรายชื่อให้เพื่อนๆเด้อนะครับเนาะนะครับผมอันนี้เป็นรายชื่อใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมที่ต่อจากเมื่อวานนี้เองนะครับเนาะ ต่อจากคลิปของมือเช้านี่นะครับเนาะมือเช้านี่เฮาอ่านไปแล้วเนี่ยอันนี้ต่อจากมือเช้านะครับเนาะนะครับผมเฮาสิอ่านไปเลยนะครับคุณอโนมาสองร้อยบาทนะครับคุณสิทธินนท์สองร้อยบาทนะครับคุณประภาพรสองร้อยบาท คุณนภาตนันนะครับเนาะคุณนภาตนันคันเฮาอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ คุณนภา คุณนภาสานันหรือเปล่านะครับผม คุณนภา นะครับผม นี่นะครับเนาะคุณนภาตนันนี่แหละครับสาตะสานันนี่นะครับเนาะคุณนภานี่นะครับคุณนภัสคุณนภัสนันเอาคุณนภัสนันเนาะ นะครับเนาะคุณนภัสนันนะครับ สองพัน บาทนะครับเนาะคุณธีรพรนะครับคุณธีรพรสองร้อยบาทคุณรุ่งฤดีสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณธนพัฒน์นะครับหนึ่งร้อยบาทคุณวศินีสามร้อยบาทคุณการศินีนะครับสองร้อยยี่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าสตางค์นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็คุณศิริลักษณ์สองร้อยบาทนะครับเนาะคุณสมเกียรติสองร้อยบาทอันนี้นะครับ ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับเคาน์เตอร์เซอร์วิสอาจจะเป็นเซเว่นนะครับเนาะถ้าเขียนแบบนี้จะเป็นผ่านเซเว่นนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณกมลนานะครับคุณกะคุณกำมลนาหรือเปล่าคุณกมลนานะครับสองร้อยบาทอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับคุณอรินดาหนึ่งร้อยแปดบาทคุณธัญภา หนึ่งพัน บาทคุณชาตรีสองร้อยบาทคุณโพธจันนี่ โพธจันนี่นะครับเพื่อนๆมันขึ้นมาแบบนี้เด้อแต่ว่าซื้ออันนี้อันนี้เขาเคยเห็นซื้ออยู่แต่ว่าซื้อเขาอันนี้เป็นนามสกุลนะครับเนาะอันนี้เป็นนามสกุลโพธจันนี่นะครับเนาะนามสกุลของเพิ่นนะครับบ่เป็นสื่อนะครับแต่ว่ามันขึ้นมาในอ่าไล่ซื้อของบัญชีธนาคารเนาะนะครับโพธจันนะครับซื้อของเพิ่นจะเป็นอีกซื้อหนึ่งนะครับอันนี้นามสกุลเนาะห้าร้อยบาทนะครับคุณรัตดาสามร้อยบาท อันนี้กับผ่านตู้นะครับผมผ่านตู้กรุงไทยนะครับสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับคุณสุปราณี หนึ่งพัน บาทคุณปรียดานะครับหนึ่งร้อยบาทคุณรัตนาหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณประยูนศักดิ์นะครับคุณประยูนศักดิ์ห้าร้อยบาทคุณจิตติศักดิ์สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับคุณรุ่งทิพย์สองร้อยบาท นะครับ นะครับผมเนาะนะครับผมต่อไปนะครับผมคุณธนวัฒน์ห้าร้อยบาทนะครับคุณเกรียงศักดิ์หนึ่งร้อยบาทคุณคมคายสามร้อยบาทคุณบุญน้อยห้าร้อยบาทคุณบุญน้อมห้าร้อยบาทคุณวีนา หนึ่งพัน บาทคุณบุญมีห้าร้อยบาทคุณนงครานสองร้อยบาทนะครับเนาะนะครับผม แล้วก็คุณคันชิตนะครับห้าร้อยบาทคุณสุธาทิพย์สองร้อยบาทคุณสุทธิพงษ์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณเล็กยี่สิบเก้าบาทนะครับคุณบรรพตนะครับเนาะคุณบรรพตนี่นะครับเพื่อนๆเนาะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมคุณแม่จันสมเนาะคุณพันนีสามร้อยบาทคุณนวลปรางสองร้อยบาทคุณวิชนาพร หนึ่งพัน บาทคุณประภาสห้าร้อยบาทคุณพงศกรห้าร้อยบาทคุณสนธยาหนึ่งร้อยบาทคุณบรรพตอีกนะครับสองร้อยบาทคุณอนันต์ห้าร้อยบาทคุณบรรพตสองเทียเด้ออนันต์ห้าร้อยบาทคุณสุพันธ์ หนึ่งพัน บาทคุณวันวิสานะครับสองร้อยบาทคุณจันทา หนึ่งพัน บาทคุณกฤติยาสองร้อยบาทคุณเพนลักษ์สี่ร้อยบาทนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก็คือฝากผ่านเซเว่นนะครับสองร้อยบาทคุณ ขจรนะครับสามร้อยบาทแล้วก็คุณ นี่นะครับผมคุณเสียนเด้อนะครับเนาะคุณเสียนนะครับ คุณเสียนนะครับเนาะ นะครับผมคุณเสียนวง วงกันหรืออะไรสักอย่างนะคุณเสียนนะครับเนาะ ห้าร้อยบาทนะครับเนาะคุณจัญญพรเนี่ยนะครับเนาะคุณจัญญพร สองพัน บาทคุณจัญญพรเนี่ยนะครับเนาะซื้อเพิ่นนะครับเพิ่นให้เปลี่ยนเป็นอ่า คนให้เปลี่ยนเป็นชัยภูมิปานเรืองนะครับเนาะ นะครับผมคุณชัยภูมินะครับเนาะ คุณชัยภูมิปานเรืองนะครับเนาะ นะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นมาท่านนะครับ <laughs> สั่งมาเนาะนะครับผมคุณจัญญพรเนี่ยคุณชัยภูมิปานเรือง สองพัน บาทนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็คุณ โฮม โฮมสีโนนนะครับ สองพัน บาทนะครับนะครับผมเนาะไอ้สองร้อยบาทคุณโฮมสีโนนสองร้อยบาทคุณจัญญพรอ่าคุณจัญญพรเอาเฮาบ่อ่านกันเลยนะครับอ่าขอบคุณหลายๆนะครับคุณชัยภูมิด้วยนะครับผมคุณชัยภูมินะครับผมปานเรืองคือเก่านะครับเนาะ นะครับ อันนี้เพิ่นมีน้ำใจนะครับเพิ่นว่าอันนี้เพิ่นโอนทำบุญนะครับเพิ่นโอนสองเทียนะครับโอนทำบุญนะครับ สองพัน บาทแล้วเพิ่นก็โอนมาให้แอด สามพัน บาทนะครับเพิ่นโทรมาแล้วนะครับเนาะคุณชัยภูมิปานเรืองนะครับเนาะ เพิ่นโอนมาให้แอด เป็นการส่วนตัว สามพัน บาทเอาเฮาก็เขียนร่วมกันเลยนะครับผมเป็น ห้าพัน นะครับคุณชัยภูมินะครับชัยภูมิปานเรืองสอง สองครั้งเป็น ห้าพัน บาทเนาะนะครับต่อมานะครับคุณนิตยา หนึ่งพัน บาทคุณ คุณพันหรือคุณบันนะครับเนาะนะครับผม นี่นะครับเพิ่นเขียนแบบนี้นะหรือคุณพัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนาะสบริสีน้ำกลสองร้อยบาทนะครับคุณวิชุดาสองร้อยบาทนะครับคุณสาธิต หนึ่งพันสี่ร้อย บาท คุณนันทิพรนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับคุณทิพวรรณสามร้อยบาทคุณทวัชชัยนะครับสองร้อยบาทคุณทิวาสองร้อยบาทคุณสุนิสาสองร้อยบาทคุณอรัญญาสองร้อยบาทคุณสิริขวัญหนึ่งร้อยบาทคุณสราวุธหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเนาะ แล้วก็คุณณัฐพลสองร้อยบาทนะครับคุณกันทิมาพร หนึ่งพัน บาทคุณกัญญาสองร้อยบาทคุณศิวดีสองร้อยบาทคุณอิสราห้าร้อยบาทนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ฝากผ่าน เซเว่นนะครับ หนึ่งพัน บาทคุณสมจิตหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็คุณนิตยาสองร้อยบาทคุณวิทยา สองพันห้าร้อย บาทคุณประนม คุณประนมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณมนคุณพันตรีนะครับ นะครับอันนี้อ่านบ่ออกนะครับอาจจะเป็นเก้าร้อยสิบเก้าบาทหรือเปล่านะครับเนาะนะครับผมอันนี้เขาเอิ้นเลขอีหยังก็บ่รู้นะครับเลขเจ็ดหรือเลขเก้านะครับ อันนี้จะเป็นเก้าเนาะ เก้า เก้า เก้าร้อยสิบเก้าบาทนะครับเนาะนะครับผมอันนี้คุณ ทวิตคุณทวิตนันนะครับผมคุณทวิตนัน สามพัน อ่า สามร้อยบาทนะครับคุณสมจิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทคุณวันชัยนะครับเนาะสองร้อยบาทคุณคุณคุณณัฐฐากุลห้าร้อยบาทนะครับคุณนุจรีนะครับคุณนุจรีเอ่ออะไรเนี่ยครับผม เยี่ยมเยี่ยมปา ประมาณนี้นะครับเนาะ สองพันสองร้อยสิบห้า บาทนะครับ คุณณัฐพงศ์สองร้อยบาทคุณเยาวณีห้าร้อยสิบเก้าบาทคุณวิรัต หนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะคุณ คุณวิรัตหนึ่งร้อยบาทแล้วก็คุณวิรัตอีกสองครั้งนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณจิราคุณจิราพันธ์ห้าร้อยบาทคุณวารุณี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับแล้วก็คุณทัศพรนะครับเนาะเอ้ยคุณ คุณพัศกรนะครับคุณพัศกรสองร้อยบาทคุณ ธนวิน แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเนาะ คุณธนวิน แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเพื่อนๆเนาะโอ้คนนี้นะครับผมเพิ่นมามาแรงเลยนะครับเนาะ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ <coughs> โอ้ยตรวจโทษโทษนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับคุณสายคุณแม่บัวนะครับสายแม่บัวเนาะนะครับคุณสายแม่บัวจากอ่าจากอุดรธานีนะครับเนาะคุณแม่บัวจากอุดรธานีนะครับผมเพิ่นเพิ่นก็มี เอฟ ซี ของเพิ่นอยู่นิดหน่อยนะครับเพิ่นก็ได้รวบรวมมานะครับผมสายของเพิ่นเนาะนะครับร่วมทำบุญกับช่องนาบุญChannel นะครับเพื่อนๆไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ อันนี้ของสายของแม่บัวนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับเนาะต่อมานะครับแม่บัวได้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด บาทเนาะคุณณัฐวิน แปดพันเจ็ดร้อย บาทแล้วก็ต่อมานะครับคุณอุทุมพรหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็คุณพัชรินสามร้อยบาทคุณวันนี สามพัน บาทนะครับ แล้วทีนี้คุณจำนงนะครับคุณจำนงสี่ร้อยบาทนะครับผมรวมเงินทั้งสิ้น หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปด สิบห้า บาทนะครับเนาะ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะในชุดที่สามนี่นะครับได้ไปที่ หกหมื่น นะครับเนาะ หกหมื่น นะครับผม เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ หกหมื่น เก้าพันสี่ร้อย แปดสิบห้า บาทนะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือเอามาร่วมกับตัวนี้นะครับเอามารวมกับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเอาตัวนี้นะครับเนาะเอาตัวนี้ สองหมื่นไอ้สองแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบบาทบวกกับ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆเนาะรวมเป็นเงินนะครับผมในห้องสิรวมเนาะนะครับผมเอาสองอันนี้บวกกันเลยนะครับรวมนะครับเนาะเอาสิรวมลงมาทางใต้นี่นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมรวมนะครับเนาะเป็น นะครับเนาะ สองแสนนะครับเนาะเก้าหมื่นนะครับสองแสน ได้ไปที่สองแสน เก้าหมื่น นะครับผม สองร้อย ยี่สิบ ห้า บาทนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะได้ไปที่ตัวนี้ นะครับผมในยอดเงินของเฮาตอนนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ยังโอนเงินเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับเฮาก็ยังกสินับต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าเฮาตัดมาตอน อ่าสี่โมงนะครับตอนห้าโมงเนาะนะครับผมเฮาตัดมาตอนห้าโมงนะครับล่าสุดห้าโมงเย็นนะครับเพื่อนๆเนาะในในตัวนี้นะครับเนาะ ยอดตอนนี้นะครับผม สองแสนเก้าหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับเนาะนะครับผมอีก หนึ่งหมื่น บาทก็จะถึง สามแสน นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมได้ไปที่ตัวนี้ครับ สองแสนเก้าหมื่น สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมกามีเพื่อนๆกับมาเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะนะครับในคลิปต่อไปทะลุ สามแสน แน่ๆนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ใกล้สิสามแสนแล้วล่ะนะครับเนาะเพราะว่าเพื่อนๆเพื่อนกลับมาเรื่อยๆนะครับโอนมาเรื่อยๆเฮากันนับบ่ทันเบิดนะครับเนาะนะครับผมหลังหาโมงมานี่เฮาก็ยังบ่ทันได้ตัดมานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมกับเพื่อนๆเพิ่นกลับมาเรื่อยๆนะครับเนาะมาเรื่อยๆนะครับเฮาก็สิรวบรวมไปเรื่อยๆนะครับเนาะไปเรื่อยๆจนว่ากวนกลัวไว้สิฮอดมื้อที่เฮาเดินทางนะครับเนาะเราเดินทางนั้นเฮาบ่ทันได้กำหนดมื้อเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะคันเฮาได้มื้อมื้อใดเฮาสิแจ้งเพื่อนๆนะครับแจ้งเพื่อนๆทราบว่าเราจะเดินทางวันไหนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมอันนี้เป็นชุดแรกนะครับเนาะชุดแรกตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดที่สองนะครับอันนี้รวมนะครับอันนี้เป็นชุดที่สามแล้วก็รวมนะครับเนาะ ในตอนนี้ สองแสนเก้าหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ นะครับผมสำหรับหมายเลขบัญชีนะครับเพื่อนๆเนาะก็ยังโอนผ่านได้ทางเดิมนะครับเนาะนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับหมายเลขบัญชีไปที่ หก สอง เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ ที ที บี นะครับเนาะ ที ที บี แต่ว่าอยู่ในใบสลิปธนาคารเขาจะเขียนเป็นตัวเล็กนะครับเนาะมันจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะเป็นแบบนี้นะครับ T T แล้วก็ B นะครับเนาะ นี่เขาจะเขียนแบบนี้นะครับในบัญชีในใบสลิปธนาคารเขาจะเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ที ที บี ก็คือ ที ที บี นะครับ ไม่ใช่ ที ที ดี แล้วก็ไม่ใช่ ดี ดี ที เป็น ที ที บี หรือธนาคารทหารไทยธนชาตินะครับเนาะนะครับผมชื่อบัญชีเด่นชัยบุญสารนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็คือเบอร์นี้เบอร์ไลน์โทรก็ได้นะครับเบอร์เดียวโทรได้เบอร์ไลน์ได้เข้าไลน์ด้วยเบอร์โทรอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเข้าไลน์เบอร์นี้เด้อศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หก หนึ่ง ห้า แปดนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมหมายเลขบัญชีของเฮากับตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเนาะเอานะครับผมกาผ่านไปนะครับเพื่อนๆเนาะในยอดเงินของเฮาก็โอเคนะครับผมใกล้จะทะลุ สามแสน แล้วนะครับอีก หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับเนาะ นะครับผมเอานะครับผมสำหรับ เอาต่อไปเฮาสิมาเบิ่งเลขของเฮานะครับผมในเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเลขตัวนี้มาครบสองตัวบนนะครับตำแหน่งที่เฮามาประมวลผลก็คือหลักสิบล่างสองครั้งหลักหน่วยล่างสองครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักสิบครั้งที่สอง สองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งแล้วเท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งนะครับเนาะนะครับผมการประมวลผลของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะในงวดที่หนึ่งนี่นะครับเนาะ หลักสิบบนหลักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดสองเทียก็เป็นสี่ได้สี่วางสี่นะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ สองครั้งศูนย์ ศูนย์ก็ได้ศูนย์วางศูนย์นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสอง สอง สองเป็นสี่นะครับวางสี่นะครับได้สี่เนาะแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองคือเลขสาม สาม สามเป็นหกนะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขสองนะครับคือเลขสองวางเลขสองนะครับเลขตำแหน่งนี่บวกกันเลยนะครับนี่นะครับผมบวกกันเลยสี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ แปดบวกหกก็เป็นสี่ สี่บวกสองก็เป็นหกนะครับหกแล้วก็บวกสองนะครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามได้หกแปดเก้าสองสามนะครับหกแปดเก้าสองสามเลขออกไปที่เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้ากับไปที่สองตัวบนก็คือแปดเก้านะครับเนาะแปด เก้า นี่นะครับเนาะแปดเก้า นี่นะครับมาครบสองตัวบนเนาะ งวดต่อมานะครับได้ไปที่สามห้าหกเก้าศูนย์เลขออกแปดศูนย์ห้าไปที่ศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ห้า นะครับเนาะไปที่คู่ศูนย์ห้านะครับนะครับงวดต่อมานะครับได้ไปที่สามห้าหกเก้าศูนย์เลขออกเก้าศูนย์เก้าสามไปที่คู่เก้าสามนะครับเก้า สาม นะครับเนาะไปที่คู่เก้าสามนี้เลยนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนๆเนาะประมวลผลมาแล้วได้ไปที่หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองห้าหกเลขออกหนึ่งเก้าหกไปที่คู่เก้าหกนะครับเก้า แล้วก็หก นะครับไปที่คู่เก้าหกนี่เลยนะครับเนาะ นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนๆเนาะในงวดต่อมานี่ได้หนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเลขออกหาหนึ่งเก้ามาแต่เลขหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในงวดนี้ก็จะหลุดไปนะครับเนาะหลุดหนึ่งงวดนะครับแล้วงวดต่อมานะครับประมวลผลต่อไปเลยนะครับเนาะนะครับผมเลขศูนย์นี่เพิ่งจะเริ่มเสนอเป็นเพื่อนเป็นศูนย์แรกเป็นงวดแรกเลย นะครับผมแล้วก็นะครับผมงวดต่อมาได้แปด ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับ แปดศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเดี๋ยวทบทวนเบิ่งเฮาอาจจะเฮ็ดผิดหรือเปล่านะครับเนาะ นะครับผมเฮาอาจจะเฮ็ดผิดนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับผมเนาะ เฮาอาจจะเฮ็ดผิดนะครับเนาะในงวดนี้นะครับผมงวดห้าหนึ่งเก้านี่ประมวลผลได้หนึ่งเก้าหกนะครับเนาะเอาหนึ่งเก้าหกมาประมวลผลนะครับหนึ่งเก้าหกมาประมวลผลหนึ่งเก้าหกคือตัวนี้นะครับเนาะหนึ่งเก้าหกคือตัวนี้นะครับหลักสิบสองครั้งนะครับหลักสิบก็คือเลขห้านะครับห้าห้าเป็นศูนย์วางศูนย์นะครับห้าห้าเป็นศูนย์วางศูนย์ตัวนี้นะครับวางศูนย์นะครับเนาะแล้วก็ หลักหน่วยล่างคือเลขแปดนะครับ นะครับหลักหน่วยล่างคือเลขแปด แปด สอง สิบหกได้หกนะครับแปด แปดเป็นหกได้หก ตัวนี้ต้องได้หกนะครับเราวางแปดเราไม่ได้บวกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเฮ็ดผิดนะครับเพื่อนๆเนาะเราเฮ็ดผิดนะครับเนาะเฮาสีมาแก้นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะแปด แปดก็เป็นหกวางหกนะครับวางหกนะครับผม นะครับผมแล้วก็นะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดเป็นสี่นะครับผมวางสี่ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองนะครับหลักสิบครั้งที่สองก็คือสองนะครับสอง สองก็เป็นสี่วางสี่ตรงนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือเลขห้านะครับเลขห้าตัวนี้นะครับเนาะเลขห้าตัวนี้นะครับผมวางห้าตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็บวกกันเลยนะครับเนาะบวกกันเลย นะครับผมหกบวกศูนย์ได้หกนะครับหกบวกสี่เป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้าได้เก้านะครับได้เก้านะครับผมได้เก้านะครับเก้าบวกสองก็จะเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็นสองนะครับสองบวกสามเป็นห้านะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้ตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมานะครับเลขออกห้าหนึ่งเก้านะครับห้าหนึ่งเก้านะครับเพื่อนเนาะห้าหนึ่งเก้าก็ไปที่หนึ่งเก้านะครับหนึ่ง เก้านะครับ เข้าประมวลผลผิดเนาะมันก็เลยผิดนะครับเนาะนะครับผมแล้ววันที่หนึ่งงวดต่อมาเนาะงวดต่อมานะครับประมวลผลแล้วได้แปดศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับเลขออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเลขหนึ่งตัวนี้มาเบิ้ลนะครับ มาเบิ้ลเลยนะครับผมหนึ่งหนึ่งตัวนี้มาเบิ้ลนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับได้สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งเลขออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับสี่หนึ่งเจ็ดก็ไปที่คู่หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่ง เจ็ดนะครับเนาะ ไปที่คู่หนึ่งเจ็ดคู่นี้นะครับเนาะนะครับแล้วบานที่งวดต่อมานะครับเนาะก็ได้ไปที่ตัวนี้นะครับประมวลผลแล้วได้ไปที่เก้าหนึ่งสองห้าหกนะครับเก้าหนึ่งสองห้าหกนะครับเลขออกหกห้าสองไปที่คู่ห้าสองนะครับ นะครับไปที่คู่ห้าสอง นี่นะครับผมห้าสองเนาะ นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนๆเนาะงวดต่อมานะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ศูนย์สองสามหกเจ็ด ศูนย์สองสามหกเจ็ดนะครับเลขออกแปดเจ็ดสามนะครับไปที่คู่เจ็ดสามนะครับเจ็ดนะครับสาม นะครับเนาะไปที่คู่เจ็ดสามนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนๆเนาะงวดต่อมานี่นะครับเข้ากับประมวลผลแล้วได้ไปที่สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งเลขออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับไปที่คู่ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์ เจ็ดนะครับเนาะศูนย์เจ็ดคู่นี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม แล้วบานที่นี่งวดต่อมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะประมวลผลไปพร้อมกันครับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับงวดต่อมานี่นะครับ หลักสิบกับหลักหน่วยล่างนี้นะครับเก้าเก้านี่ครับเก้าบวกกันสองเทียนะครับหลักสิบสองครั้งเก้าเก้าเป็นแปดได้แปด หลักหน่วยล่างกับสองครั้งเก้าเก้าเป็นแปด นะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งหนึ่งหนึ่งเป็นสองได้สอง หลักสิบครั้งที่สองกับเลขหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งก็เป็นสองได้สองอีกนะครับเนาะนะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์นะครับตำแหน่งนี้ไม่มีค่าคงที่บวกกันเลยนะครับเนาะนะครับแปดบวกแปดเป็นหกนะครับหกบวกสองก็เป็นแปดนะครับ แปดบวกสองเป็นศูนย์ได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์ นะครับได้ศูนย์ศูนย์บวกสองก็ได้สอง นะครับเนาะ สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม นะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นะครับที่ได้ไปที่ศูนย์สองสามหกเจ็ดเลขออกไปที่เก้าศูนย์หกนะครับเก้าศูนย์หกนะครับงวดล่าสุดนี่ก็ไปที่คู่ศูนย์หกนะครับศูนย์ หกนะครับเนาะศูนย์หกคู่นี้นะครับเนาะ นะครับ แล้วบานที่สำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดวันที่สองพฤษภาคมนี้สิได้เป็นตัวใดเฮาประมวลผลไปเลยนะครับหลักสิบล่างสองครั้งเจ็ด เจ็ดก็เป็นสี่นะครับได้สี่นะครับได้สี่ หลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็เป็นสอง นะครับเนาะ หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็ได้ศูนย์ หลักสิบครั้งที่สองนะครับก็คือเลขเจ็ด เจ็ด เจ็ดเป็นสี่ได้สี่นะครับเนาะ หลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งวางหนึ่งนะครับผมบวกกันเลยนะครับเนาะสี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์นะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งเลยนะครับเนาะนะครับผม สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์นะครับหกบวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งนะครับได้หนึ่งนะครับ หนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองก็จะเป็นสามนะครับสาม สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ นะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด นะครับเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด นะครับได้เลขห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับเลี้ยวบ้านที่นี่เลขตัวนี้นะครับมันจะมีเลขเด่นเราหรือไม่เลขหลักหน่วยเด่นไปที่เลข สามนะครับ หลักหน่วยเด่นไปที่เลขสามคือตัวนี้นะครับเด่นไปที่เลขสามตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นเลขคี่ด้วยนะครับเนาะนะครับผมเด่นที่เลขสามมีเลขสามหรือไม่นะครับผมในเลขมาครบสองตัวบนนะครับเนาะมีเลขสามอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีเลขสามอยู่ตรงนี้นอกจากนี้เป็นเลขหลักสิบทั้งหมดนะครับหลักสิบของเรานะครับก็ได้ไปที่ตัวนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะปีศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับเนาะนะครับมีหนึ่ง สาม สี่ หนึ่งกับสี่อยู่หลักสิบเลขสามอยู่หลักหน่วยนะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่เลขเจ็ดกับเลขแปดนี่นะครับผมมีเลขแปดอยู่หลักหน่วยนะครับมีเลขแปดอยู่หลักหน่วยคือตัวนี้ นะครับเนาะแต่ว่ามันไม่เด่นเพราะว่ามันเด่นเลขสามเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะไปที่ นะครับผมสองตัวนี้หนึ่ง สามกับสี่ สามเพราะว่าสองตัวนี้มาครบสองตัวบนนี่ชนหนึ่งกับสี่นะครับชนหนึ่งกับสี่ในหลักสิบ ชนหนึ่งกับสี่ นะครับชนหนึ่งกับสี่ นะครับเพราะฉะนั้นเลขก็จะไปที่หนึ่ง สาม สี่ สามนะครับเพื่อนๆเนาะหนึ่ง สาม สี่ สามในเลขชุดนี้นะครับเพื่อนๆหนึ่ง สาม สี่ สามเนาะนะครับไปที่คู่หนึ่ง สาม ไปที่คู่หนึ่ง สามคู่นี้แล้วก็สี่ สามคู่นี้นะครับผมไปที่สองคู่นี้เท่านั้นนะครับหนึ่ง สามอันนี้หนึ่งกับสี่อันนี้สามตัวเดียวนะครับเนาะนี่นะครับผมเลขของเฮาเด่นมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับโตเด่นนะครับเนาะแล้วจับด้วยเต็มรวมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอสเซียวไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเพื่อนๆเนาะลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆทุกคนอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงองตองคือเขาเบิดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะลาไปเลยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ